สวัสดีครับพบกับผมเซลล์ตี๋เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา ทดสอบระบบไปพร้อมๆกันนะครับโดยการเอาโฟล์คลิฟต์ขึ้นนะครับบนถาดสไลด์ในรุ่น FRR 210 นะครับสำหรับคันนี้ก็คือ ถาดยาว 7 เมตรนะครับ เอาโฟล์คลิฟต์ขึ้น 2 คันก็หนักราวๆประมาณ 10 ตันเศษๆนะครับเรามาดูกันว่า ระบบนะครับจะเอาอยู่ไหมนะครับจะมีความนิ่มนวลแค่ไหนเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ช่างกำลังจะ รัดสายรัดนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยในการทดสอบระบบมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบระบบกันนะครับโดยการเอาโฟล์คลิฟต์ขึ้นนะครับบนถาดสไลด์ในรุ่น FRR 210 แรงม้านะครับสำหรับคันนี้จะเป็นถาดสเปคอยู่ที่ 7 เมตรนะครับกว้างที่2เมตร40 เซนนะครับโฟล์คลิฟต์2คันก็หนักราวๆประมาณ 10 ตันเศษๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ระบบจะรองรับนะครับการใช้งาน สำหรับการเอาโฟล์คลิฟต์ขึ้นบนถาดนะครับ2คัน ว่าจะยังเอาอยู่ไหมนะครับ ว่าจะเป็นสายแบกสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ จัดไปสวยงามนิ่มๆครับผม สายแบกต้องรุ่นนี้เลยนะครับในรุ่นที่ใหญ่ไฟกระพริบนั่นก็คือ FRR 210 แรงม้านะครับ สำหรับการขึ้นรถหนักนะครับ ผมก็แนะนำให้ทางลูกค้านะครับใช้ control นะครับในการนำรถขึ้นหรือนำรถลงนะครับเพราะว่าข้อดีของ control ติดข้างตัวรถนะครับเราสามารถเลี้ยงด้วยระบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจะสามารถควบคุมได้นะครับอยากให้ช้าอยากให้ไวอยู่ที่น้ำหนักมือเรานะครับก็จะ safe นะครับในเรื่องของตัวถาด นะครับได้อีกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนลงกันนะครับว่าจะหน้าลอยไหม นะครับด้วยน้ำหนักนะครับของ โฟล์คลิฟต์นะครับ2คันที่อยู่ด้านบน ราวๆประมาณ10 ตันเศษๆนะครับจะทำให้หน้ากระดกเหมือนในรุ่นน้อง APR 150 หรือเปล่านะครับ จัดไปนิ่มๆครับค่อยๆเลี้ยงลงนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ยกหนักๆนะครับหรือว่าเป็นสายแบกนะครับเลี้ยงด้วยระบบ control ได้เลยนะครับบอกเลยว่าลงนิ่มๆครับผม จัดไปครับ อันนี้จะเป็นการควบคุมผ่านรีโมทไร้สายนะครับ โอเคครับผม ผ่านรีโมทไร้สายก็ยังมีความนิ่มนวลแล้วก็ยังเอาอยู่นะครับ